สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา คิว แอนด์ เอ เรื่องของการปวดประจำเดือนกัน อยากรู้กันไหมว่าทำไมเราปวดประจำเดือนกันตลอดเลย มันเกิดจากสาเหตุอะไร ค่ะ แล้วอาการปวดประจำเดือนที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะ เขาเกิดจากน้องตัวหนึ่งที่ชื่อว่า พี จี พี จี ชื่อเต็มๆของเขาคือ Prostaglandin นะคะ Prostaglandin คือตัวที่ทำให้มดลูกบีบรัดตัวในช่วงที่มีประจำเดือน เราทราบกันอยู่แล้วว่ามดลูกเราเนี่ยจะบีบรัดตัวเพื่อที่จะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยบางลง แล้วก็ถูกขับออกมาเป็นประจำเดือนถูกไหม นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปวดท้องเป็นประจำเดือนกันค่ะทุกคน แล้วรู้กันไหมคะว่าไอตัว Prostaglandin หรือน้อง พี จี เนี่ยเขาเกิดจากอะไร เขาเกิดจากกรดไขมันค่ะทุกคน ถ้าเกิดร่างกายเรามีไขมันตัวนี้เยอะนะ มันก็จะไปกระตุ้นการสร้าง พี จี ให้เยอะมากขึ้น แล้วพอเป็นประจำเดือนทีนึงเราก็จะปวดท้องหนักมากนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปวดประจำเดือนนั่นเองค่ะ ใครอยากได้ข้อมูลเรื่องของการปวดประจำเดือน ใน อี พี ถัดไปเบียร์จะมาพาดูกันค่ะว่าวิธีการลดอาการปวดประจำเดือนทำยังไงได้บ้าง ฝากกดติดตามแล้วอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย